Something da ba da ba da ba yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาป้ายยาไอเทมเด็ดดูแลสิวของคุณหมอตัวดังเลยนะคะ ก็คือนี่เลยจ้า Vikka Skincare ของหมอกุ้งนะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าปุ่นเนี่ยเห็นรีวิวแบรนด์เนี่ยผ่านตามาเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนใจอยากถอยมาลองกับเขาดูบ้างว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่านะ จุดที่น่าสนใจของสกินแคร์แบรนด์นี้นะคะ ก็คือพัฒนาสูตรโดยคุณหมอกุ้งนะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรงนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าปุ่นน่ะเคยเห็นรีวิวของคุณหมอกุ้งมาหลายตัวนะ แล้วก็พบว่าคุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลสิว ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ลังเลเลยที่จะจัด 2 ตัวดังของแบรนด์มาลองดูก่อนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้น้ำตบเห็ดพิโคนะ และอีกตัวเนี่ยก็คือเซรั่ม B3 ลดสิวค่ะคือเห็นหน้าปุ่นดูปกติดีแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปุ่นมีปัญหาผิวหลักๆอยู่หนึ่งอย่าง แล้วมันเป็นอะไรที่เป็นซ้ำซากเป็นทุกเดือนนะคะ โดยเฉพาะช่วงประจำเดือนมานะ ก็คือปัญหาสิวค่ะ ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าก่อนหน้านี้ปุ่นมีปัญหาเรื่องสิวบุกหนักมาก คือมาหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบนะคะ พอมันเป็นสิวอะนึกออกไหมเราก็ต้องแต่งหน้ากลบเนอะพอเรายิ่งแต่งหน้ากลบอะมันก็ยิ่งเป็นสิวออกมาเรื่อยๆเลย ปุ่นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เราต้องใส่ใจในเรื่องของการดูแลผิวแบบจริงจังละจากประสบการณ์การดูแลสิวของปุ่นที่ผ่านมานะคะ คือปุ่นสังเกตได้เลยนะว่าถ้าช่วงไหนเนี่ยปุ่นเน้นบำรุงด้วยสกินแคร์ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวอะเฮ้ยมัน work มากทุกคน มันช่วยลดการเกิดสิวได้ดีมากๆเลย คือสิวอะจากที่เห่อๆมันก็ลดลงลดลงแล้วก็ดีขึ้นมากนะคะทำให้หลังๆเนี่ยไม่ต้องมาคอยแต่งหน้ากลบสิวอีกแล้วนะ ปุ่นรู้สึกว่าเฮ้ยสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับผิว แล้วก็ลดการเกิดสิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมากๆ หลังๆนะคะ ก็เลยเพิ่มสกินแคร์พวกนี้เข้ามาในสกินแคร์ routine ของปุ่นตลอดไม่ให้ขาดเลยค่ะและไอเทมเด็ด 2 ตัวในวันนี้นะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับผิว แล้วก็ลดการเกิดสิวได้ดีมากๆนะคะ นอกจากนี้เขายังช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้ด้วย รวมถึงช่วยลดรอยดำได้ด้วยค่ะ คือต้องบอกว่าหลังจากการใช้งานจริงอ่ะปุ่นชอบมากเลยนะ เข้าใจเลยว่าทำไมรีวิวเขาถึงเยอะ เพราะว่าน้องเขาถูกและดีจริง ๆ จ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะคะจะขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้จ้า น้ำตบเห็ดพิโค Vikka Skincare Picobiotic Mushroom อันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นน้ำตบที่เป็นตัวโปรดของปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้องเนี่ยมีความเป็นคู่แฝดฝาแฝดกับตัวน้ำตบเห็ด Origin ตัวดังเลยนะ แต่มาในราคาเบาๆสบายกระเป๋ากว่านะ เรียกว่าดีงามเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ปุ่นชอบตัวนี้มากกว่าเนี่ยเป็นเรื่องของสัมผัสนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะได้ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วย แล้วผิวมีความยืดหยุ่น แล้วก็หลังใช้เนี่ยเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราดู glow แล้วก็สุขภาพดีเนาะ คนที่ผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าต้องชอบตัวนี้ค่ะ จุดเด่นของน้ำตบเห็ดขวดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลักๆ คือช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวนะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผด สิวอักเสบ สิวอุดตันเนี่ยก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะ รวมถึงเขาช่วยในเรื่องของการปรับความแข็งแรงให้ผิว แล้วก็ปรับสมดุลผิวได้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ โดยเฉพาะคนผิวมันเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเขาช่วยควบคุมความมันที่ผิวเราได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าความมันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดสิวนะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ด้วยเนาะเรียกง่ายว่าบำรุงครบจบในขวดเดียวเลยเดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันหน่อยนะคะว่าในนี้เขามีส่วนประกอบอะไรบ้างถึงได้เป็นตัวเด็ดตัวดังขนาดนี้นะแน่นอนนะคะว่าเป็นน้ำตบเห็ดเนี่ยในนี้ก็ต้องมีส่วนประกอบของเห็ด 3 ชนิดนะคะ ซึ่งหลักๆนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ด้วยค่ะ และในนี้นะคะยังมีเบต้ากลูแคนอีโคติน แล้วก็โปรไบโอติกนะ ต้องบอกว่าสารบำรุงทั้ง 3 ชนิดนี้เนี่ยก็เป็นตัวเด็ดเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับผิวนะเรียกง่ายๆว่าในขวดนี้เขาอัดแน่นมาด้วยตัวบำรุงที่เพิ่มในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวแบบเน้นๆเลยค่ะและพระเอกอีกตัวที่ขาดไม่ได้ในขวดนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Zinc PCA นะ ซึ่งจะเป็นตัวหลักที่ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวได้ดีเลยค่ะ ยังไม่พอจ้าเขายังใส่สารสกัดจากใบบัวบกมาให้อีก 3 ชนิดเลย เรียกว่าขวดนี้นะคะบำรุงครบเน้นๆมากนะในเรื่องของการลดการเกิดสิว เพิ่มความแข็งแรงให้ผิว แล้วก็ปลอบประโลมผิว และก็เติมความชุ่มชื้นยืดหยุ่นให้ผิวได้ด้วย เรียกว่าบำรุงครบจบในขวดเดียวเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูสัมผัสของน้ำตบตัวนี้กันนะคะสำหรับน้ำตบตัวนี้จะเป็นน้ำตบใสๆ เห็นใสแบบนี้แต่ว่าพอทาลงที่ผิวแล้วต้องบอกเลยว่าเขาให้ความชุ่มชื้นที่ผิวได้ดีเลยค่ะ ผิวหลังทาเนี่ยจะมีความฉ่ำโกลดูสุขภาพดีนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ปุ่นชอบมากเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เหนอะหนะไม่หนักผิวด้วยนะคะ และตัวนี้คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะคะสำหรับน้ำตบตัวนี้ใช้งานได้ 3 แบบนะ จะใช้เป็นแบบว่าเช็ดเป็นโทนเนอร์หลังที่เราล้างหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตบทาลงบนหน้าตามปกติก็ได้เลยนะ หรือ จะเหยาะใส่สำลีแล้วมาสก์หน้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีก็ได้เช่นกันค่ะหลังใช้น้ำตบตัวนี้เป็นประจำทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ โดยที่ปุ่นจะใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงเลยนะ ต้องบอกเลยทุกคนว่าชอบมาก เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าเขาช่วยในเรื่องของการปรับผิวของเราให้แข็งแรงขึ้นจริงนะ ปุ่นรู้สึกได้เลยว่าการเกิดสิวมันลดลงกว่าช่วงที่ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะ รวมถึงรู้สึกได้นะว่ารูขุมขนตรงข้างแก้มเนี่ยมันดูเล็กลง แล้วก็พวกรอยสิวรอยแดงอะไรแบบนี้มันดูจางไวขึ้นนะคะ ชอบมากเลยจ้า มาที่คู่หูอีกตัวนะคะ ที่แนะนำให้ใช้คู่กันกับตัวน้ำตบเห็ดพิโคตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า Vikka Skincare with Active B3 Zinc PCA ตัวนี้เลยค่ะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ จะเป็นเซรั่มลดสิวสูตรเข้มข้นนะ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวไม่ว่าจะเป็นสิวผด สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวฮอร์โมนอะไรแบบนี้ก็คือช่วยได้หมดนะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงจากสิวให้จางลงไวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้แข็งแรงค่ะ และความเด็ดดวงของเซรั่มตัวนี้ก็คือเขาช่วยในเรื่องของการตัดกลไกการเกิดสิวซ้ำซาก อันนี้คือดีงามมากเลยนะและตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกแบบอ่อนโยน โดยที่ไม่ทำให้ผิวเราบางนะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิว และช่วยควบคุมความมันที่ผิว ที่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองเนาะปุ่นว่าใครที่เป็นสิวบ่อยๆน่าจะชอบตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเขาตอบโจทย์มากในเรื่องของการดูแลสิวนะคะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นตัวขายดีของแบรนด์ค่ะเดี๋ยวมาเช็คสูตรกันหน่อยนะคะ ว่าในเนี้ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะ ตัวหลักๆในนี้นะคะก็คือเขาใส่ไนอาซินาไมด์มาให้ถึง 5% เลยนะคะ หลักๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอ ลดพวกรอยแดงรอยดำให้จางลงไวสำหรับสารสกัดตัวเด็ดนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการปรับสิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะ ก็คือเขายังคงใส่ zinc PCA ลงมาให้เหมือนในน้ำตบเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มเข้ามาในส่วนของ glycolic acid แล้วก็ salicylic acid นะคะ และเซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์คนผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใส่ในส่วนของสารสกัดจากใบบัวบกเข้ามาให้ด้วยรวมถึง ceramide นะ เพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเซรั่มตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ มาดูสัมผัสเซรั่มตัวนี้กันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเซรั่มใสเนื้อบางเบา แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นที่ผิวได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ซึมไวไม่เหนอะหนะผิวสบายผิวดีมากเลยค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ทาคู่กับยาแต้มสิวได้เลยนะ ใครที่มีปัญหาสิวซ้ำซากกวนใจเนี่ยลองเอาตัวนี้ไปใช้ดู work มากเลยนะคะ ช่วงที่ปุ่นเป็นสิวฮอร์โมนจากช่วงที่ประจำเดือนมาเนี่ยพอใช้ตัวนี้รู้สึกได้เลยว่าสิวยุบเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็รอยดำจากสิวเนี่ยจางลงไว เป็นเซรั่มลดสิวที่ใช้แล้วชอบเลยค่ะ หลังจากที่ปุ่นใช้น้ำตบเห็ดพิโคแล้วก็เซรั่ม B3 ลดสิวคู่กันเป็นประจำทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะทุกคน ต้องบอกเลยว่าชอบมาก ปุ่นรู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของการปรับผิวแข็งแรงขึ้นจริง แล้วก็ลดการเกิดสิวได้จริงนะคะ อย่างล่าสุดน่ะประจำเดือนปุ่นมาเนาะ ปกติต้องมีละสิวขึ้นที่คาง แต่ว่ารอบนี้ไม่มีสิวขึ้นเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีชอบเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเขาช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้จางลงไวขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ามันช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นที่ผิวได้ดีด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคู่หูลดการเกิดสิวที่แนะนำมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแนะนำให้ใช้คู่กันเลยปุ่นรู้สึกว่ามันช่วยเสริมการทำงานได้ดีมากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาป้ายยาสกินแคร์ลดสิว vikka skincare ทั้ง2ตัวนี้ของคุณหมอกุ้งให้ดูกันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าก่อนใช้เนี่ยมันเป็น feel อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเห็นรีวิวผ่านตาเยอะแล้วอยากลอง แต่พอได้ลองใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจเลยนะคะ ถือว่าเป็น2ตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวแข็งแรงขึ้นลดการเกิดสิวนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นที่ผิวได้ดีตัวเลยนะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันก็คือจะเสริมการทำงานได้ดีมากเลยนะ อย่างที่ปุ่นบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้ผิวเนี่ยคือเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยนะ จากที่เมื่อก่อนอ่ะปุ่นไม่เคยใช้หรือเน้นบำรุงเรื่องนี้คือมีปัญหาเรื่องสิวบุกตลอดเลยทุกคน แต่พอหลังๆอ่ะมันเน้นบำรุงในเรื่องของการปรับผิวให้แข็งแรงแล้วเนี่ยคือปัญหาสิวลดลงเยอะมาก แล้วก็สังเกตได้เลยว่าผิวมันไม่เห่อแพ้ง่ายด้วย ก็คือดีมากๆเลยค่ะสำหรับสิวฮอร์โมนนะมันอาจจะเป็นอะไรที่เกิดจากภายในนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้สกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้แข็งแรงลดการเกิดสิวแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบแล้วทำให้สิวยุบไวได้ขึ้นด้วยค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาสิวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสิวซ้ำซากหรือเป็นสิวบ่อยเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีคน DM มาถามปุ่นเยอะนะคะว่าเป็นสิวใช้อะไรดีนะสำหรับสกินแคร์ทั้ง2ตัวนี้เป็นไอเทมที่ปุ่นใช้แล้วชอบลดการเกิดสิวที่ผิวปุ่นได้จริงนะคะ แนะนำเลยจ้า
Something to buy, da ba da ba yeah. Da ba da ba ba ba.